สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เรื่องพลบค่ำนะครับวันนี้วันพุธที่ 21 กรกฎาคม 2564 วันนี้อยู่กับผมภัทรดนัยเทศสุวรรณนะครับ
และดิฉันนีรชาหลิมสมบูรณ์ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมครับอุ๊ยวันนี้พี่หนึ่งแต่งตัวสวยจังเลยครับพี่
โอ้โหคุณดูดี โอ้โห คุณก็หล่อมากเลยค่ะ
ถ้าเราแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อกันขนาดนี้นะครับถ้าจะให้นั่งอยู่เฉยๆก็จะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้ว
งั้นนอนเลยดีกว่าค่ะ
เราสองคนนอนกันเลยดีกว่านะครับพี่ไม่ใช่ครับห้ามกันบ้างเราต้องยืนฮะ
ดีค่ะ อ๋อค่ะ
ยืนให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมความงามของชุดเราเพราะว่าวันนี้ชุดที่เราสวมใส่เนี่ยเป็นผ้าไทยเนี่ยอย่างชุดที่พี่หนึ่งใส่อยู่เนี่ย
โอ้โห ค่ะ
เป็นผ้านะครับผมเป็นผ้าที่โอ้โหมาจากชุมชนเลยนะเป็นสินค้าชุมชนเลยแปรรูปโดยนะฮะผลิตภัณฑ์บ้านผู้ไทยจังหวัดมุกดาหารพี่หนึ่งครับเดินออกไปด้านนอกหน่อยฮะเดินออกไปด้านนอกโอ้โหนี่
อืม ต้องหมุนฟูลเทิร์นไหมคะไม่ต้อง
สวยงามจริงๆนี่เป็นไงเห็นชายผ้าถุงสวยสดงดงามมากจริงๆนะครับวันนี้นะฮะชุดที่พี่หนึ่งใส่อยู่นะครับรวมทั้งของผมด้วยเนี่ยเป็นผ้าฝ้ายเสื้อเย็บมือย้อมครามแล้วก็หมักโคลนด้วยนะครับตกแต่งด้วยลวดลายสวยงามเนี่ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจจริงๆเป็นผลงานเป็นผลิตภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจของพี่น้องนะครับที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนบ้านภูไทยจากจังหวัดมุกดาหารดูสิ
นี่ โห สวยมากเลยค่ะใส่สบายด้วย
สวยไหมพี่ เป็นไงผ้ามันใส่แล้วมันร้อนไหมครับพี่
ไม่ร้อนเลยค่ะปกติดิฉันใส่พระเนี่ยร้อนนะแต่ใส่ชุดเนี้ยเย็นสบายค่ะ
<laughs> เป็นไงสวยสดงดงามผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ดีใช่เป็นไงอู้นี่ของคุณเนี่ยดูแบบทันสมัยเก๋ไก๋สวยงามน่ารักมากนะครับ
มีกระเป๋าด้วย น่ารักมากเลย ค่ะ
ที่เรามาใส่ผ้าไทยแบบนี้เพราะว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยร่วมกับทางด้านของอสมทนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาร่วมกันใส่ผ้าไทยกันเพื่อเป็นการสืบสานงานศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่ต้องการจะส่งเสริมนะครับให้คนไทยทุกคนนั้นหันมาให้ความสำคัญ
ค่ะ
มาสวมใส่ผ้าไทยผ้าไทยสามารถใส่จริงใส่ได้ทุกวันในโครงการพลิ้วนั่นเองนะครับผมโอ้โหสวยๆงดงามมากนะ
ค่ะ ใช่เราไม่ต้องรีดด้วยใส่สบาย
โอ้สวยงามนะถ้าใครที่สนใจนะครับเสื้อผ้าสวยๆแบบนี้นะครับจากผลิตภัณฑ์บ้านผู้ไทยจากจังหวัดมุกดาหาร
สนใจทำไงคะ
QR code ที่อยู่ด้านหน้านี่ฮะในหน้าจอตรงนี้ก็สามารถสแกนแล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับผมนะฮะ
อืม ค่ะ
อยากสวยแบบพี่หนึ่งก็บอกแบบนี้ฮะเอาแบบนี้เลยแบบที่คุณหนึ่งใส่เลย
สวยกว่าอยู่แล้วเพราะว่าใครใส่ก็สวยนะคะ
แล้วก็ดูซิว่าถ้าใส่แล้วเนี่ยจะออกมาสวยเหมือนคุณหรือเปล่า
สวยกว่าสวยกว่า
สวยกว่านะโอ้ยอมนะคุณยอมนะโอเคเชิญนั่งได้เลยครับผมอันนี้ก็ถือว่า
อ่าใช่ ขอบคุณค่ะ
เป็นเสื้อผ้าแหมที่เราภาคภูมิใจเหลือเกินนะครับเพราะว่าเป็นฝีมือของคนไทยโอ้โหเนี่ยเราไม่ให้ผ้าไทยเนี่ยอยู่บนหิ้งแล้วเราจะเอามาใส่ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ
อืม ใช่ค่ะไทยทำไทยใช้ไทยเจริญช่วงนี้
ถูกต้องครับผม
จะต้องช่วยกันส่งเสริม
ถูกต้องถูก